เราก็มาต่อกันข้อนี้นะ คือ ผมก็ไปนั่งดูคลิปของอาจารย์นะ เพิ่งดูได้จบตอนแรกนะ ก็ เท่าที่ดูเนี่ยไอ้ความยากของ เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันยาก ผมว่าสูตรแทนค่าเนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่ว่ามันยากตรงการกำหนดทิศเนี่ย ซึ่ง เดี๋ยวผมจะ คือผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะอธิบายได้เคลียร์หรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์ แต่ว่าอ่ะตอนนี้ที่เรา ทำโจทย์ข้อแรกมาเนี่ย ไอ สูตรที่เราได้เรียนรู้เลยนะ จริงๆแล้ววันที่เราเจอก็คือ F นะ เท่ากับอันนี้กฎแรงดึงดูดก็ที่บอกไป G M1 M2 ใช่ไหม คือแรงดึงดูดระหว่างมวลแล้วส่วนด้วย R กำลังสอง ก็คือมีมวล2ก้อน มีระยะ R M1 M2 เราสามารถหาแรงระหว่างมวลนี้ได้ ซึ่งมันก็ มาเป็นกฎเดียวกับกฎ แรงทางไฟฟ้า หรือว่าเขาเรียกว่ากฎของคูลอม ซึ่งผมไม่เคยพูดมาเลยว่ากฎของคูลอมนะ ซึ่งแรงระหว่างประจุเนี่ย มันคือกฎของคูลอมนั่นเอง F ค่า K ค่าหนึ่ง นะ K ตัวนี้ก็คือ ที่เคยพูดไปแล้วที่อาจารย์ก็สอนเศษ1ส่วน4 พาย epsilon 0ก็เราใช้แทนค่าก็คือ 9.9 คูณ 10 ยกกำลัง 9 เนาะ แล้วตรงนี้ก็ต่อด้วย Q Q 1 Q 2ก็ความหมายก็มีประจุไฟฟ้า2ตัวทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือถ้ามันเป็นลักษณะของอันนี้ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีประจุ Q1 Q2 เอาไฟฟ้าก่อนเนาะ Q2 แล้วก็มีระยะ R มันก็เกิดแรงดึงดูดระหว่าง ประจุได้ไม่ใช่ว่าแรงดึงดูดระหว่างประจุไป ไอ้คำว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลมันก็ต้องดึงเป็นทิศทางเข้าหากันอย่างนี้เนาะ แต่ทางไฟฟ้ามันไม่ใช่เว้ยไฟฟ้ามันขึ้นอยู่กับประจุถ้าเป็นบวกบวกมันก็จะเกิดแรงผลักกัน ถ้าเราพิจารณาที่ Q2 ถ้าเป็นบวกบวก แรงของ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแรง F มาทางนี้ผมเริ่มงงแล้วเดี๋ยวเพิ่งนะมันจะมีแรงสองแรงเนี้ย ถ้ามันเป็นบวกอ่ะ มันไม่ใช่แรงดึงดูดมันเป็นแรงผลักเพราะมันเป็นประจุบวกทั้งคู่ตรงนี้เราก็ถ้าเราพิจารณาที่ FQ2 เราก็จะเขียนว่าแรงตรงนี้คือแรง 1 2เนาะ ตีทิศไปทางนี้ที่ผมว่าแรงมันจะตรงข้ามต้องใส่นิเศษไปด้วยซึ่งความยากของมันจริงๆแล้ว ความยากของเนื้อหาพวกเนี้ย ทั้งเนื้อหาของเรื่องแรงของคูลอมไอ้ตรงนี้สูตรของคูลอมต้องมีส่วน r กำลังสองเนี่ยนะ ก็คือ r 1 2เนี่ยแหละ ความยากของมันจริงๆคือการกำหนดทิศทางเลย ซึ่ง ถ้าเรากำหนดผิดโลกเปลี่ยนเลยคือผิดไง ถ้ามันเป็นลักษณะแบบ แค่สองแรงสองประจุอย่างเงี้ย แล้วก็ เรายังดูได้ว่าถ้าสองประจุเนี่ยถ้าประจุไหนมันมี ค่าประจุที่สูงกว่าคือบวกหรือลบก็ได้ที่มันมากกว่า แรงอีกฝั่งหนึ่งก็จะ กระทำกับมันน้อยกว่า หรือเปล่า มันต้องเท่ากันดิ เพราะมันเป็นแรงระหว่างคู่กันเนาะ อันนี้ต้องเท่ากันถ้ามันเป็น Q1 Q2 มันคนละประจุไม่เท่ากันแต่ว่ามันก็จะเป็นแรงที่เท่าๆกัน แรงกระทำที่เท่าๆกันเพราะเราพิจารณาเป็นคู่ๆแต่ที่ความยากของมันจะคืองงทิศเนี่ยแหละนะ แต่มันก็ถ้าที่ดูโจทย์ของอาจารย์เขาก็ไม่ค่อยมีเรื่อง เครื่องถามทิศเท่าไหร่ นะแต่ว่า ก็ต้อง จะถามจนมาหาขนาดมากกว่า หาแรงหา อะไรอ่ะ หาสนามแม่เหล็ก ตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้ไอคลิปนี้ผมก็ทำสั้นๆแล้วกันเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากก็เอาเป็นว่า อธิบายเท่าที่รู้ นะก็คือเมื่อกี้จากกฎของคูลอมใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าเราจะอธิบายตามหลักเลยเนี่ยก็คือเขาจะบอกว่าประจุหนึ่งเนี่ย มันจะมี เมื่อให้นี่เป็นประจุบวก มันก็จะมีเส้น สนาม เส้นแผ่มันจะแผ่เขาเรียกอะไรสนามแม่เหล็กใช่ไหมไม่ใช่พูดผิดสนามไฟฟ้า เป็นเส้นแรงเป็นเส้นสนามไฟฟ้า ออกมาจากตัวมันเนี่ย ถ้ามันเป็นบวก เนาะแล้วถ้ามันเป็นลบ มันก็จะมีเส้น อะไรต้องมาถามเสี่ยโจ้นะ เขียนเละเทะก็คือจะพุ่งเข้านั่นเองถ้าเป็นลบมันก็พุ่งเข้าตัวมัน เขียนพุ่งเข้า เส้นแรงแม่เหล็ก เส้นแรงแม่เหล็ก เส้นแรงเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวผมขอดู คำศัพท์เขาก่อนแป๊บหนึ่งนะ ผมเท่าที่ไปดูก็คือสนาม นี่เราจะพูดถึง เมื่อกี้เราพูดถึงไงสนามแม่เหล็กเนาะสนามแม่เหล็กเนี่ย สนามแม่เหล็กเนี่ยมันเป็น พูดผิดโทษทีสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะถูก สนามไฟฟ้าไม่ใช่แรงแต่ มันจะ ถูกสร้างขึ้นโดยจากประจุ ที่มันมีเส้นแรงออกจากตัวมันออกไปสมมติประจุบวกมันจะมีเส้นแรงออกไป ถ้าเส้นแรงที่มันแผ่ออกไปเนี่ยที่เป็นลูกศรออกเนี่ยประจุบวกนะตัวนี้เนาะ มันก็จะเกิดสนาม ไฟฟ้าด้วย ก็คือเมื่อประจุอยู่ตรงเนี้ย ประจุจะเป็นตัวประจุนั้นๆน่ะจะเป็นตัวสร้างสนาม ไฟฟ้าด้วย ก็คือสนามไฟฟ้ามีทิศของค่าบวกก็มีทิศพุ่งออก สนามไฟฟ้าไม่ใช่แรงแต่เป็นปริมาณเวกเตอร์นะ ก็จะมีผลต่อ ประจุ ที่อยู่รอบด้วย ประมาณนี้ถ้าเป็นลบมันก็ลบมันก็มีทิศพุ่งเข้าอย่างนี้เนาะ พูดแล้วเหมือนงงก็สรุปว่าอ่ะมันก็เกิดเส้นแรงแบบนี้แล้วกันเพราะผมก็งงเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่า จะพูดว่างงก็ตลกนะก็เอาไปอธิบายอย่างนี้แล้วกันก็คือ เมื่อมีประจุเนาะเมื่อมีประจุ บวก เมื่อมีประจุบวกประจุบวกก็จะสร้างสนามไฟฟ้าขึ้นรอบตัวมันแผ่ออกไปพุ่งออก ไป ถ้าเป็นประจุลบก็จะเกิดสนามไฟฟ้าพุ่งเข้าตัวมันอันนี้คือหลักเกณฑ์มันเนาะ สองสนามไฟฟ้าไม่ใช่แรงไฟฟ้าแต่มีทิศทางเดียวกับแรง ที่พุ่งเข้าพุ่งออกนี่แหละแต่เป็นแล้วก็เป็นปริมาณเวกเตอร์เหมือนกันเนาะเพราะมันมีทิศทาง สนาม ไฟฟ้าที่เกิดจากประจุเนี่ยมีทิศทางเดียวกับแรงแล้วก็ จะกระทำต่อประจุทดสอบนะ คือจุดทดสอบมันก็จะ เหมือนกับว่าตรงนี้สมมติเราเอาประจุบวก ซึ่งมีเส้นแรงไฟฟ้าพุ่งออก ไปทุกทิศทุกทางจากตัวมันเนี่ยพุ่งออก เนาะ แล้วเราก็เอาประจุทดสอบส่วนใหญ่ก็จะเอาเป็นประจุบวกแต่ประจุทดสอบลบก็มีเนาะ แต่อาจารย์เขาไม่ได้ อธิบายตรงนี้เพราะมันเป็นพื้นฐานแล้วบวกกับว่า ผมมองว่าอาจารย์เขาก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ออกซีเรียสเรื่องของทิศทางเท่าไหร่ จะไปหาขนาดอะไรเอาแต่ว่าเราจำเป็นต้องรู้อ่ะ แต่ถ้ารู้มากไปเราอาจจะย้ายสาขาจากโยธาไปเป็นไฟฟ้าก็ได้ <laughs> ก็เลยเอาแค่เท่าที่รู้มันก็จะมีประจุทดสอบอยู่เป็นประจุเล็กๆ Q เล็กอันนี้ Q ใหญ่ ประมาณนี้เท่าที่ผมเคยดู คลิปเนาะ แล้วก็ ประจุทดสอบก็จะเป็น Q บวก เส้นแรงที่อย่างที่เราเคยเรียนในกฎคูลอมในแรกเนาะอันนี้เป็นประจุบวกเนาะ มันก็จะออกแรงกระทำแผ่ออกไป แล้วแรงที่กระทำนี้ก็จะเป็นแม่ เป็นเส้นทิศทางของสนามไฟฟ้าด้วยแล้วเมื่อมันมาเจอประจุบวกประจุบวกก็จะ ต้องผลัก ถ้าเราพิจารณาที่จุดนี้คือจุดประจุทดสอบที่เป็นบวกเนี่ย เส้นแรงของสมมติเราพิจารณาจุดนี้เราก็ต้องมองว่าเราอยู่จุดนี้แล้วเราก็โดนผลักออกมา ฉะนั้นแรงของการกระทำของสนามแม่เหล็ก สนามไฟฟ้าทำไมผมชอบพูดสนามแม่เหล็กเนาะ สนามไฟฟ้าก็ต้องไปทางนี้และทิศของ E ก็ไปทางนี้ด้วย ในทางตรงข้ามถ้าสมมุติว่ามันเป็นประจุลบ อันนี้มันมีทิศเข้าใช่ไหมมันเอาเนี้ยรูปเนี้ย ที่ทุกทิศแรงทุกเข้าอันนี้เข้าเข้าเข้าหมดเลย เข้า เราประจุทดสอบไปวางเป็นระยะหนึ่งอะระยะ R จุดก็เป็นประจุบวก ฉะนั้น ทิศของ E ที่เราพิจารณาที่จุดนี้นะที่จุดที่เราพิจารณาที่จุดไหนเราก็ต้องมองว่าเราไปยืนอยู่จุดนั้นเหมือนเราโดนนั้น แต่ว่าประจุทดสอบเป็นจุดบวกมันก็เลยมีทิศแรงเข้าวิ่งเข้าหาประจุลบที่เป็นประจุใหญ่ ใช่ไหมงั้นทิศของ F ก็ต้องไปทางนี้ แล้วทิศ E ก็ต้องไปทางนี้อันนี้คือนิยามของมันอันนี้ก็ทิศ F ก็ไปทางนี้เนาะ แต่ถ้าเปลี่ยนจากประจุทดสอบเป็นลบ มันก็จะได้ทิศตรงข้ามกัน ซึ่งตรงนี้ เราก็ต้องจำหลักอ่ะถ้าเรา พิจารณาตรงจุดไหน จุดนั้น ก็จะต้อง ดูว่าประจุที่กระทำกับจุดนั้นน่ะมันเป็นลบเป็นบวก ถ้ามันเป็นลบก็ต้องพุ่งเข้า อันนี้เราพูดถึงทิศทางเนาะเหมือนโจทย์ข้อนี้เห็นป่ะโจทย์เขาบอกว่าประจุ-3เนี่ย ฉะนั้นมันพุ่งเข้าเนี่ยถ้าเราพิจารณาที่จุดเนี้ยทิศทางของ สนามแม่เหล็ก E เนี่ย ย่อมต้องพุ่งเข้า E ต้องมีทิศไปทางนี้ ใช่ไหม แต่โจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้ถามทิศทาง แต่ทำไมผมถึงต้องอธิบายเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าข้อสอบเขาจะ ออกแบบมี2ประจุ3ประจุไหมเพราะถ้ามันมีอย่างนั้นแล้วเราต้องหา E มารวมเหมือนข้อเมื่อกี้ข้อแรกที่ผมทำไปถือว่าเป็นข้อที่ยากถ้าสมมุติในกรณีเราคิดทิศทางนะแต่ที่เขาทำเขาถามไม่ได้ทิศทางแต่เราคิดทิศทางมันก็เลยเกิดความยุ่งยากในการคำนวณมากขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ต้องพิจารณาทิศทางเพราะว่ามันอยู่คนละแกนกัน ใช่ป่ะประจุมันอยู่3ลูกอะข้อแรกอะที่ผมทำอะ เนี่ย มันก็เลยเกิดแรงอะไร แรงที่กับแรงนี่เนาะ ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอันนี้เป็นบวกใช่ไหม เมื่อกี้นี่เป็นบวกอันนี้เป็นบวกนะแล้วอันนี้เป็นลบ อันนี้แล้วเราพิจารณาที่จุดนี้ ที่จุดนี้ก็คือเหมือนเรายืนอยู่จุดนี้อันนี้เป็นบวกผลักกันแทนที่มันจะพุ่งเข้ามาหากันมันก็ไม่พุ่งมันก็พุ่งออกมันเราอยู่จุดนี้แล้วมันพุ่งออกก็ต้องกระทำก็ต้องพุ่งออกไปอย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นลบใช่ไหม มันดูดกันก็ต้องพุ่งมาอย่างนี้ทิศทางของแรงที่กระทำณจุดนี้เหมือนเราไปยืนอยู่จุดนี้แล้วโดนอะไรกระทำ คือถ้าเรายืนอยู่จุดนี้ นี่ให้มันเป็นจุด C เนาะที่เราเคยอธิบายไปนี่เป็นจุดปิด B ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้จุด A เนี่ย ถ้าเราพิจารณาที่จุด C ก็หมายความว่า แนวของแรงอ่ะเหมือนเรา A มันโดน B กระทำไอ้ C มันโดน B กระทำแต่ว่าต่างคนต่างผลักแรงมันก็เด้งออกไปก็เลยเป็นทิศนี้ เพราะถ้าเราเขียนไม่ถูกมันจะนรกเลยนะ แรงเราเขียนไม่ถูกอ่ะมันก็จะรวมแรงผิดทิศผิดทางแตกแรงผิดทิศผิดทาง ถือว่ายากถ้าจะถามเรื่องทิศทางถือว่ายาก แต่ถ้าถามเรื่องขนาดก็ไม่มีเบเบแทนสูตรธรรมดาโอเคทีนี้ เมื่อกี้เรา พูดถึงกฎของคูลอมไปแล้วนะในข้อที่แล้วก็ทำไปแล้วทีนี้ความสัมพันธ์ของสนามแม่เหล็กกับแรงทางไฟฟ้า เนื่องจากประจุทดสอบ มันก็จะมีสูตรว่า E เท่ากับจุไฟฟ้าสนามไฟฟ้าเนาะสนามไฟฟ้าเท่ากับ F F ที่นี้ก็คือ F ของไฟฟ้า F คูลอมอ่ะ ใช่ไหม ส่วนด้วย ประจุ Q Q นี่ก็คือประจุทดสอบ ที่เราพูดเมื่อกี้ที่มีประจุใหญ่ประจุหนึ่งเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ เป็น Q ใหญ่ ทั้งคู่ อันนี้เส้นแรง ไฟฟ้าพุ่งออกอันนี้เส้นแรงพุ่งเข้าเรามีประจุเล็กๆบวก แล้วมี Q เป็น Q เล็ก เงี้ย ไอ้นี่มันก็จะมีถ้าเราพิจารณาที่จุดนี้ จุดที่ Q เล็กทั้งคู่เลยนะอันนี้เส้นแรง ของจาก Q ตำแหน่งนี้มันก็จะพุ่งออกก็ F เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้ว E ก็เป็นทิศทางเดียวกับ F ด้วย แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้าเป็นลบ มันก็จะ อันนี้เป็นบวกเนาะ ประจุทดสอบเป็นบวกฉะนั้นทิศของ F ก็ต้องวิ่งเข้าไปหานี่เพราะเราพิจารณาที่จุด Q นี้ ที่เป็นจุดทดสอบเนี่ยจุดเนี่ยเราพิจารณาจุดนี้หมดเลยเนี่ย F ก็ต้องพุ่งเข้าหาประจุ Q ใหญ่ เพราะ Q ใหญ่เป็นลบแล้ว E ก็ต้องพุ่งด้วยจะตรงข้ามกันอย่างนี้ เราก็ได้ความสัมพันธ์ ว่า E เท่ากับ F ส่วนด้วย Q ซึ่งเป็นประจุทดสอบ ทีนี้ ทิศทางก็ตามประจุทดสอบเลย พูดผิดตามประจุที่มันกระทำต่อประจุทดสอบ ไม่ใช่ตามประจุทดสอบนะตามประจุที่มันเราจะหาสนามไฟฟ้านั่นแหละ คือสนามไฟฟ้านั้นครับที่ว่าอย่างข้อนี้สนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุตรงนี้คือประจุ-3เนี่ยมันเป็นลบใช่ไหมนั้นเส้นแรงมันพุ่งเข้าตัวมันใช่ไหม งั้น E ที่จุดนี้ก็ต้องมีทิศทางเข้าไปที่ F -3 ด้วยแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามทิศทาง ก็แทนค่าสูตรเป็นธรรมดาทีนี้ เมื่อกี้เรามีหาเราจะบอกนี่สูตรใหม่นะสูตรที่2หลังจากคูลอมนะ แต่ว่าสูตรที่3ก็ได้เพราะสูตรแรกเราให้เป็นแรงโน้มถ่วงใช่ไหมเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลสูตรที่2เป็นสูตรของคูลอมล้อกับแรงโน้มถ่วงอันนี้สูตรที่3ความสัมพันธ์ของสนามไฟฟ้าเท่ากับแรง ส่วนด้วย Q นะแล้วเราก็รู้ว่า แรงนี้เรารู้ว่าอะไร แรงมันเท่ากับ K ใช่ไหม แล้วก็ Q ใหญ่ Q ของประจุนั้นอ่ะก็คือ-3ตอนเนี้ยแล้ว Q ของประจุทดสอบ ก็คือ Q เล็ก ใช่ป่ะ Q 1 Q 2นั่นเองคืออันนี้คือกฎของคูลอมเพราะ F ตัวนี้เป็น F เท่ากับกฎ F ของคูลอมถูกไหม ใช่ไหม นั้น ก็ส่วนด้วย R กำลังสองถูกไหม F นะไอ้พจน์นี้ทั้งก้อนเลย ทั้งก้อนเลยเป็น F เนาะ แล้วส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย Q ถูกป่ะ ก็ส่วนด้วย Q อันนี้ Q ก็ส่วนหนึ่งก็กลับเศษเป็นส่วนนั้นจึงเท่ากับอะไร มันจึงเท่ากับ K Q ใหญ่แล้วก็ Q เล็ก ส่วนด้วย R กำลังสองส่วน Q ถูกไหม Q นี่คือจุดทดสอบใช่ไหมก็ตัดออกไป Q เล็กกับ Q เล็กก็ตัดออกไป ฉะนั้นจึงได้ความสัมพันธ์ว่าสนามแม่เหล็ก E ก็จะเท่ากับ K ค่าคงที่ เศษ1ส่วน4พายเอปซิลอน0หรือว่า9คูณ10ยกกำลัง9นั่นแหละ แล้วก็ประจุของมันเนี่ยประจุที่ไม่ใช่ประจุทดสอบประจุที่จุดเนี้ยประจุนี้เป็นอะไรก็ได้เราที่ประจุเนี้ย ใช่ไหมเราจะหาสนาม ไฟฟ้าเราก็ ที่จุดใดเราก็จะได้สูตรอย่างนี้มา ถูกไหมแล้วส่วนด้วย R ยกกำลังสอง เพราะ Q มันตัด Q ไปแล้ว ฉะนั้นสูตรนี้เราก็จะมาใช้ในข้อนี้ซึ่งหาเป็นหาสนาม ไฟฟ้าที่จุดใดๆก็ตาม สนามไฟฟ้าถ้าเราสังเกตดูถ้า Q มีขนาดที่ใหญ่ ก็คือมีจะไปลบจะบวกกันแล้วแต่นะมีปริมาณที่เยอะ หลายคูลอมอ่ะ แต่ว่าก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าที่แรงถูกไหม เราพิจารณา K เป็นค่าคงที่มันค่าเดียวกันหมดแล้วถ้า Q ยิ่งเยอะเนี่ย Q ยิ่งเยอะ ก็คืออาจจะเป็น3คูลอมเลยอ่ะ3คูลอม แต่ถ้า R เป็นตัวหารใช่ไหม R เป็นตัวหารเนี่ยถ้าระยะยกกำลังสองเนี่ย ยิ่งมากคือระยะยิ่งหารยกกำลังสองก็ทำให้ตัวหารยิ่งมาก ความแรงของสนามไฟฟ้าก็จะน้อยลง ประมาณนี้ ผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆไม่รู้เขาจะให้เราเปรียบแต่คงไม่เปรียบหรอกก็หาธรรมดาเนี่ย สรุปว่าข้อนี้เราก็ต้องใช้สูตรนี้เนาะ เนี่ย E เท่ากับ KQ ส่วน R กำลังสองเป็นสูตรที่2ที่เราจะต้องจำหลังสูตรที่3แล้วกัน ฉะนั้นผมก็จะ พูดมาเนิ่นนาน คลิป20นาทีแล้วจริงๆก็ทำไม่ถึง5ทีหรอก แต่พูดให้เข้าใจทิศทางเพราะมันหาทิศทางขึ้นมานี่เราก็ต้องตอบว่าทิศทางของมันคืออะไร ทิศทางก็พุ่งเข้าหาตัวมันเพราะมันเป็นประจุลบใช่ไหมณจุดนี้ทิศทางของ E อย่างที่บอกไปแล้ว อันนี้ก็เบเบเลยเบเบ ก็แทนค่าธรรมดา E เท่ากับอะไรครับเมื่อกี้ E ใครจะไปล่าง F เท่ากับ QE ก็แล้วแต่เลยนะเอาสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีความรู้ ก็กฎของคูลอม F เท่ากับ QE ใช่ไหม เราจะหาอะไรเราจะหา E ใช่ไหมก็ย้าย E มาใช่ไหม E มาเท่ากับ F ส่วนเท่ากับ F ส่วน Q ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วแทนค่า Q ด้วยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็เหมือนที่ผมเขียนเมื่อกี้เลย เราแทนค่า Q ด้วยโทษทีเราแทนค่า F ด้วย F ด้วยอะไรวะ F ด้วย K นะแล้วก็ Q ใหญ่ แล้วก็ Q เล็ก แล้วก็ R กำลังสอง ส่วนด้วย Q ใช่ไหม เขียนเส้นให้มันดูสวยงามหน่อยเอา มา K Q 1 Q 2ใช่ไหมอันนี้คือ F และ ส่วนด้วย R กำลังสอง K Q 1 2ส่วน R กำลังสองเป็น F แล้วก็ทั้งหมด หาร Q โคดบอลเป็น F นะ ข้างล่างเป็น Q ตามสูตรแล้วนะ ทีนี้ก็ย้ายข้าง ไม่พูดผิดย้ายข้างย้าย กลับเศษเป็นส่วนนะต้องพูดให้ถูกว่ากลับเศษเป็นส่วน ก็ได้ K Q ใหญ่ Q เล็ก ส่วนด้วย R กำลังสอง Q เล็ก ถูกไหมกลับเศษเป็นส่วนอันนี้ไม่มีคนงงแล้วนะ แล้วก็ ตัด ส่วนตัด Q ตัด Q ดังนั้น เพราะฉะนั้น E เท่ากับอะไร สนามไฟฟ้าที่เราจะหา มันก็เท่ากับ KQ ใหญ่ R กำลังสอง ใช่ไหมแล้วก็แทนค่าไปเลย แทนค่าก็ K ก็คืออะไร9คูณ10คูณ10ยกกำลัง9เนาะ คูณกับ Q ตัวนี้ก็คือลบ3ไม่ต้องเอาเครื่องหมายมาคิด แต่เอาเครื่องหมายมาคิดมันก็จะติดลบไปแหละ เพราะลบ3ไปคูณอะไรก็จะติดลบมันก็จะบ่งบอกว่าถ้ามันติดลบ มันน่าถ้าเรามองว่าติดลบเป็นพุ่งเข้าถูกไหม มันก็จะให้ความหมายว่าสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าตัวประจุ Q เนี่ยแหละ แต่เราคิดแต่ขนาดเราก็ไม่ต้องไปเขียนก็ได้ ใส่ absolute ให้มันเหมือนกับตัวกฎคูลอมก็ได้ ก็คูณ10ยกกำลัง ลบ3เนาะ ส่วนด้วย r กำลังสอง r คือเป็นหน่วยเป็นเมตรอยู่แล้วใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปแปลงเป็นจากเซนเป็นเมตรอะไรก็ยกกำลังสอง เปลี่ยนเป็นปากกาแดงให้ความสวยงามปุ๊บ คิดเลขก็คิดเลขก็ได้นะ คิดเลขตรงนี้ สนามไฟฟ้า10ยกกำลัง9บวกกับ10ยกกำลัง3 9บวกลบ3ถูกไหมก็เหลือ6นะ9บวกลบ3ก็เหลือ6ใช่ไหม9ลบ9บวกลบ3ก็เหลือ10ยกกำลัง6ก็เขียน10ยกกำลัง6ไว้เลย อันนี้ผมไม่กดเครื่องคิดเลขแต่ผมไปกดแค่ตัวหน้า ใช่ไหม9 3 27 27หาร25ถูกไหมก็ประมาณ1กว่า1มีเศษนิดนึงอ่ะก็กดเครื่องคิดเลขก็เป็นไม่ต้องกดหมดก็ได้อันนี้ก็ตอบ9 3 27ใช่ไหม27หาร25 1กว่า1เท่าไหร่ 1.08 นั่นก็ตอบ 1.08 คูณ10กำลัง6หน่วยเป็น หน่วยก็อาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกก็ตอบได้2หน่วยถ้าเราดูที่นานตรงนี้ใช่ไหม E เราไม่รู้ว่าหน่วยมันคืออะไรอ่ะสมมุติเราไม่รู้แล้วกัน เราโง่มากเราไม่รู้ เราก็ดูว่าหน่วย F คืออะไรนิวตัน หน่วย F คือนิวตันใช่ไหม F เนี่ย อันนี้คือความเสมือนของมิติอ่ะ ความเหมือนกันของมิติหรืออะไร ที่เราเรียนใน static หน่วยนิวตันต่ออะไร ต่อคูลอมเพราะว่าประจุมีค่าเป็นคูลอม NC หรือจะตอบเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ V ส่วน M ก็คือความต่างศักย์ V โวลต์อ่ะ ส่วนด้วยเมตร เป็นแล้วจะเป็นโจทย์ที่เราต้องไปทำอีกโจทย์ข้ออื่นที่มันจะเป็น อันนี้ผมขอเขียนในลบนะก็คือมันจะมี แผ่น เรียกแผ่นอะไรไม่รู้ แผ่น อันนี้เป็นจุดใช่ไหมเป็นสนามแม่เหล็กจากจุดประจุเขาเรียกสนามแม่เหล็กจากจุดประจุแต่ไอ้ที่มันอีกข้อนึงจะเป็นแผ่นเว้ย ที่อาจารย์เขาอธิบายเราไปดูคลิปย้อนหลังดูมันก็จะเป็น ข้างหนึ่งเป็นบวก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 อีกข้างหนึ่งเป็นลบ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  มันไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องที่มาของ C หรือเปล่าผมไม่รู้คาปาหรือเปล่า น่าจะเป็นใช่นะเหมือนกับว่าเป็นแผ่นโลหะ ที่ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าแล้วก็เอาประจุมาเก็บได้หรือไม่รู้อันนี้ผมมั่วเป็นว่า ก็เอาเป็นว่ามันมีแผ่นโลหะสองแผ่นด้านหนึ่งเป็นประจุบวกอีกด้านหนึ่งเป็นประจุลบ หรือเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่กับ capacitor มันก็ลักษณะคล้ายๆกันเนาะก็อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบแล้วกันอ่ะ ก็จะมีเส้นสนามแม่เหล็ก เขาเรียกอะไร สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กพูดติดใจสนามแม่เหล็กจัง ก็ E เนี่ย พุ่งจากบวกไปลบ แล้วถ้าเราใส่ประจุ บวกเข้าไป อันนี้ก็จะมีทิศเดียวกันแรงก็จะพุ่งไปทางนี้ แล้วเราใส่ลบไป แรงก็พุ่งไปทางนี้เพราะมันเป็นลบ มันใส่เข้าไปในนี้มันก็เจอผลัก เจอลบผลักผลักไปด้านเป็นบวกไอ้ที่ใส่บวกเข้าไปบวกมันก็ต้องผลักด้านบวกไปหาลบ ดังนั้นถ้าเป็นประจุบวกใส่เข้าไปนี้มันก็จะวิ่งทางเดียวกับสนาม ไฟฟ้าถ้าเป็นลบก็วิ่งสวนทางกันประมาณนี้อันนี้มันจะมีอีกข้อหนึ่งเนาะ นี่ก็จบแค่นี้ตอบแล้ว 1.08 คูณ 10 ยกกำลัง 6 อันนี้ไม่ได้กดคือเลขกดเฉพาะตัวหน้าเนาะ ก็น่าจะไม่มีผิดอะไรตอบ อันนี้สูตรที่3นะโอเคแค่นี้ครับ เดี๋ยวข้ออื่นก็ว่ากันอีกทีนึง